เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูกันด้วยนะผมวันนี้เราเกม Toilet Tower Defense กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เกมเขาได้อัปเดตแล้วนะครับผม episode ที่ 72 นะครับผมนี่เลย episode ที่ 72 part 1นะครับผม สิ่งที่เพิ่มความใหม่คือตัวละคร 2 ตัวนะครับผมอัปเกรด Camera Spider แล้วก็อัปเกรด Mech Cameraman นะผม 2 ตัวนี้นะ แล้วก็มี lobby teleport ผมซึ่งอยู่ตรงนี้นะปุ่ม teleport แล้วก็มี remap นิดนึงแล้วก็ summon ครับผมเพิ่มโหมด summon ใหม่นะ เป็นระบบ summon อันใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะผมที่อัปเดตมาก็ประมาณนี้เลย รวมอยู่ในหน้าเดียวครบจบนะครับผม นี่คืออัปเดตหลักๆนะครับผมประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราลองใช้ teleport กันนะครับผมนี่กดปุ่ม teleport ข้างบนแล้วกด teleport ดูนะครับผม warp ปุ๊บอ๋อนี่ warp มาที่ล็อบบี้ครับผมด้านบนสุดนะ update area นี่ผมตัวละครใหม่นี่คือโมเดลเขาประมาณนี้เลย มีมอนใหม่ด้วยนะครับผม ลอง warp มาที่พาซ่าผมตรงนี้เป็นตรงรับพัสดุนะตรงนี้ ต่อไป warp อีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ครับผม Trading Plaza นะก็ประมาณนี้ครับผมแต่ยังไม่มี warp ไปตรง summon นะต้องเดินไปเหมือนเดิมนะผม เดี๋ยวไปดูตรง summon กันผมมีระบบใหม่มานะ ระบบสุ่มแบบใหม่ เดี๋ยวเดินไปดูว่าผมตอนนี้ตู้เลยยังไม่เป็นตัวมีดนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับผม นี่ระบบสุ่มใหม่ครับผมอยู่ข้างล่างนะตู้ธรรมดา rate 0.2%นะผม godly แบบผมใช้ boost ไอ้นั้นด้วยครับผม boost แบบถาต่อถาวรนะเมื่อเลยบวกมา1%นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูระบบ high craft กันนะครับผม ระบบสีแดงเนี่ยเพิ่มเข้ามานะ ราคาขึ้นมาเท่าหนึ่งนะผมเป็น rate เป็น3%นะ อันนี้เป็น 0.2%นะนี่เป็น3%นะผมเพิ่มมาเปอร์เซ็นต์หนึ่งนะครับผม ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะ ราคาเพิ่มมาเป็นหมื่นบาทเลยนะผมรอบหนึ่ง10,800 บาท โคตรแพง เอาใช้เงินเยอะขึ้นนะครับผมแต่ rate เพิ่มขึ้นนะ เอาจริง rate ก็ไม่ได้ต่างกันมากแล้วแต่นะผม สุดท้ายก็เชื่อในดวงเราอยู่ดีนะผม เชื่อในดวงตัวเองนะผม เดี๋ยวเราไปดูที่ Trading Plaza กันนะครับผมเขาปรับมาใหม่นะ โอเคผมเข้ามาแล้วนี่คือ Trading Plaza นะผมเขารีเมคใหม่นะ map ใหญ่ขึ้นนะครับผม เหมือน ญี่ปุ่นเลยใหญ่กว้างขึ้นนะครับผม map ประมาณนี้ไปดูที่ Market Place กันผมเขาเปลี่ยนหรือเปล่า เหมือนเดิมนะครับผม เข้าไปดูข้างใน ข้างในก็ยังเหมือนเดิมนะผมไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ ราคาของก็ประมาณนี้ อุ้ยตัวใหม่ 4,800 เลยเหรอตัวนี้ แพงขนาดนี้เชียว อัปเกรด Spider นะผมตัวใหม่นะ ใช้ Robux ซื้อนะผมใน shop เลย ราคา 399 Robux นะครับผมแล้วตัวมีดอะ มีดยังไม่มีใครขายนะผม ประมาณนี้เลย ตัว Market Place เหมือนเดิมผมระบบเลือกดู แล้วก็ขายตัวละคร โอเค ต่อไป ตรงนี้ครับผมเซิร์ฟเวอร์นะ เราสามารถเลือกเซิร์ฟเวอร์ในนี้ได้เลยผมไม่ต้องไปเข้าที่หน้าในดิสของเขาแล้วครับผมมาเข้าตรงนี้ได้เลย เลือกเข้าได้เลยนะผมเซิร์ฟ จะมีเซิร์ฟเต็มเขาบอกด้วยนะว่าคนขายเท่าไหร่นะ นี่ลองจอยเซิร์ฟนี้เอาเต็ม เซิร์ฟนี้เต็มนะครับผม เซิร์ฟที่คนขาย200เนี่ยเขาไม่ได้ กดตรงนี้ดีกว่าผมนี้มันจะบอกว่าเซิร์ฟไหนไม่เต็มนะ เข้าเซิร์ฟนี้ดูมันก็เต็มทุกเซิร์ฟอยู่ดีอะก็มานี้ผมเซิร์ฟเดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูสักเซิร์ฟก่อนนะหาสักเซิร์ฟก่อนนะผม นี่เซิร์ฟนี้ผมคนน้อย ได้ไหม โอ้โหลดนานเอาเรื่องนะครับผม โอเคผมเซิร์ฟนี้เข้าได้ก็ประมาณนี้ครับผมกดปุ๊บจะเด้งเข้าเซิร์ฟใหม่เลยนะ แล้วก็จะมีคนขายใหม่นะผมเดี๋ยวลองไปดูกัน เซิร์ฟนี้ขายโอ้โห2,000นะครับผมเซิร์ฟเมื่อกี้ขายตั้ง4,000สรุปราคากำลังแปรปรวนนะผมเพิ่งมาใหม่นะ ราคากำลังขึ้นหน่อย แล้วตรงนี้มีมีดขายไหมมีสตัวสีแดงระดับ mythic นะครับผมมีนะผมราคา 1,900 นะช่วงนี้ราคาก็ประมาณนี้เลยเหรอ1,000 gem เลยนะครับผมตัวมีด แพงเอาเรื่องโอเคผมเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครดีกว่านะเดี๋ยวเอามิดคาเมล่าแมนก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับผมจะมาเล่นใน map พามพาราไดนะครับผม เหมือนเขาเปลี่ยนใหม่ดีขึ้นนะเดี๋ยววางเซนต้าไว้ก่อนผมประมาณนี้เล่น map ที่เปลี่ยนไป เหมือนจากที่ปล่อยโถส้วมจะเป็นถ้ำแทนนะผมไม่ใช่เป็นโถส้วมแล้วนะจะเป็นถ้ำปล่อย Skibidi ออกมาผมเหมือนตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะแทนนะ ส่วนฐานเราจะเป็นตึกนะผมเป็นเมืองนะ Toilet Town เป็นเมืองนะครับผม จากที่มันเป็นอะไรนะเป็นบล็อกอิฐอะจำไม่ได้นะผมคืออะไรนะ ก็ประมาณนี้เลยที่ปรับมาใหม่เป็นเมืองที่สวยดีนะครับผมสวยขึ้นเยอะ ก็มีทะเลด้วยอยากเล่นน้ำจังอ่ะขอเล่นน้ำหน่อย นั่นๆจะโดดไปเล่นน้ำกันนะผม โดดไป เอื้อเรียบร้อยยืนบนน้ำได้ด้วยอย่างเฟี้ยว <laughs> เล่นอะไรของเราไหมเนี่ยเขาเรื่องกันดีกว่าครับผม โอเคครับผมเราจะเริ่มวางเขานะนี่โมเดลเขาผมร่างเริ่มต้นเนาะก็ประมาณนี้เลย นี่ผมเริ่มต้นมาเขาใช้หมัดต่อยนะหมัดสองแขนตรงนั้นนะผม <laughs> เหมือนนักมวยนะผม มีคาร่าแมนนะใช้หมัดต่อยปึ๊บ ปึ๊บโดนหมัดวันพันตุบ เท่ดีนะผม มีคาร่าแมนอัปเกรดที่เวล1ครับผม damage อยู่ที่ 1,200 นะเฮ้ย damage 1,100นะผมไม่ใช่รัศมี15นะผม cooldown 1วิก็เอาเรื่องครับผม damage เริ่มต้นที่เวล1ถือว่าใช้ได้นะครับผม พอช่วยแบกได้อยู่นะถึง cooldown ประมาณ1วินะผม คิดว่าตัวนี้น่าจะเก่งนะเนี่ยเอาจริงน่าจะโหดเลยนะผมเดี๋ยวไปลอง test กันแหละมาดูกันว่าเขาจะ ผ่านได้หรือเปล่าผม มีอัปเกรดมาแล้วต้องเก่งกว่าเดิมครับผมคนคนนี้จากร่างแรกก็เก่งอยู่แล้วนะ ร่าง2มาแล้วต้องเทพกว่าเดิมแน่นอน โอเคผมตังเราพออัปเกรดขั้นต่อไปนะใช้ตัง1,200 บาทนะครับผมเดี๋ยวอัพไปเลยนะผม อัพแล้วผมมี Cameraman สิ่งที่เพิ่มเข้ามาเขาคือ เหมือนเขาจะเอามีดมาไว้ข้างนึงนะผมเป็นมีดไว้จิ้มนะ ข้างนึงผมไปใช้มีดจิ้มข้างเดียวแล้วมัดไม่ใช้แล้วผมข้างนู้นเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้นะ นี่ใช้มีดจิ้มมาผมฟึบฟึบ ประมาณนี้เลย damage เริ่มต้นของเวล2ผมกลายเป็น damage 1,500นะ cooldown 20เอ้ยรัศมี25 cooldown 0.5 วินะผม ถือว่าเป็น status ที่โคตรเอาเรื่องแบกต้นเกมได้แล้วผมแค่ขั้น2นะ ยังเคลียร์ทันในผมตัวนี้ไม่ตีหมูนะแล้วติดหลับซะด้วยนานไหมเนี่ย ไม่กันหลับนะผมโดนเมื่อกี้โดนยิงดอกเดียวไม่กันแล้วก็หลับไปยาวเลย อุ้ยหลับนานซะด้วยตื่นก่อนพี่โหลหลับนานมากครับผมมี Cameraman นะ ขั้นต่อไป1,800นะผมเดี๋ยวอัพไปเลยนะ โอเคผมอัปเกรดแล้วผมสิ่งที่เพิ่มมาคือมีดอีกข้างหนึ่งนะเป็นการใช้มีดจิ้มสองข้างนะครับผมฟึบฟึบประมาณนี้เลย ที่ขั้น3ผม damage อยู่ที่ 3,000 นะ cooldown 25ไม่ใช่ cooldown รัศมี25 cooldown 0.5 วิผมเหมือนเดิมนะเพิ่มแค่ damage นะครับผม ที่เวล3อัพขั้นต่อไป 3,000 บาทรอนะครับผม โอเคผมตังเราพออัปเกรดแล้วนะขั้นต่อไป 3,000 บาทเป็นเวล4นะครับผม เวล4แล้วผมเพิ่มเลเซอร์มาอีกข้างหนึ่งนะเป็นข้างเดียวผมตอนนี้ขั้นต่อไปน่าเพิ่มอีกข้างหนึ่งนะครับผม damage อยู่ที่ 2,500 นะรัศมี 50 กว้างแล้วผม ก็ cooldown 2.5 วินะผม เร็วขึ้นมากเลย เนี่ยยิงปล่อยแสงเลเซอร์ครับผม โหโคตรเฟี้ยวครับผมที่เวล4นะ damage ลดมาแต่ตีเร็วขึ้นนะผมกับรัศมีที่โคตรกว้างเพิ่มมาต้อง25เนี่ย เรียบร้อยเคลียร์หมดนะครับผมขั้นต่อไป 4,500 พอแล้วนะเดี๋ยวรอเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะครับผม แตกโอเคครับผมอัพกันขั้นต่อไปผม damage เพิ่มมาเป็น 3,800 นะกับเลเซอร์อีกข้างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาผมรัศมีเป็น 55 นะผม cooldown 0.2 วิ เร็วตีเร็วมากครับผม damage ก็เอาเรื่องเลย โอ้ แต่ตูแทบไม่ได้เดินนะผมร่างนี้เพิ่มเลเซอร์มาอีกข้างนะดูเหมือนจะมีอีกขั้นหนึ่งด้วยครับผม 6,000 บาทนะรอตังไปเรา โอเคผมตังเราใกล้ 6,000 แล้วนะ 6,000 แล้วผมเดี๋ยวมาอัพขั้นสุดท้ายกันนะครับผม 6,000 บาทนะขั้นต่อไป เวล6ของผม max ที่เวล6นะมีทั้งหมด6ขั้นนะผมเขาเพิ่มเคียวมานะ คล้ายๆเคียวในเรื่องนั้นเลยครับผมเรื่องเนี้ย เหมือนกันมากครับผมน่าจะเป็นต้นแบบกันแหละตัวนี้มันเท่ซะด้วยโอเคผม max แล้ว damage อยู่ที่ 5,600ครับผมรัศมี 60 cooldown 0.2 วิครับผมนี่คือ max แล้ว damage แรงมากครับผมวงก็กว้างด้วยมี2วงครับผมวงเลเซอร์กับวงใช้เคียวฟาดนะ นี่คือ max แล้วครับผมของอัปเกรด Cameraman นะเลเซอร์สีแดงพร้อมกับเคียวของเขาครับผมเคียวคู่ใจมีเสียงโจมตีด้วยเป็นเคียวครับผมนี่ครับผม เป็นเสียงที่แสบหูจริงๆนะครับผมเนี่ยเสียงอันนี้ <laughs> โอเคผมเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกันระหว่างโดน boost กับไม่โดน boost นะของ Cameraman อัปเกรดนะผม boost damage boost cooldown นะ damage 5,600ของผม cooldown 0.2 วินะแบบไม่ boost นะครับผม นี่คือร่างไม่ boost แบบ boost มาแล้วกลายเป็น 6,000 กว่า damage เลยครับผมรัศมีลดมานิดนึงก็เป็น 0.17 วินะผม damage เพิ่มมาพันกว่านะ 6,400 เนี่ยจาก 5,600 นะผมเป็น 6,400 นี่คือร่าง boost นะผมเก่งขึ้นนิดนึงนะผม damage เพิ่มมาถือว่าเอาเรื่องเลยครับผมตัวนี้ โอเคผม wave ที่ 49 แล้วผมวางไว้ประมาณนี้เลยจะวางครบทุกตัวครับผมตอนนี้ 4 5 6 7 8 9 ผมวางแล้ว 9 ตัวนะตัวที่ 9 ยังจะวางนะครับผม หาที่วางก่อนมันวางเบียดๆก็ไม่ได้นะใช้ที่อยู่เหมือนกันนะผมตัวนี้ เอาเบียดตรงนี้ก็ได้นะผมนะได้ boost cooldown นิดนึง โอเคผม wave สุดท้ายแล้ว น่าจะผ่านแบบ easy นะผมตัวนี้ตัวที่ 10 วางไปเลย 10 ตัวนะผมตอนนี้ วางหมด 10 ตัวนะ อัปเกรด Cameraman ที่ผมวางตอนนี้นะผม10 ตัวเคลียร์ผ่านแบบ easy ผมนี่บอสเลือด 800,000 toilet 3.0 ตายไหมเรียบร้อยผมหายเร็วๆมาก ก็ประมาณนี้ครับผมมี Cameraman เก่งมากผมแนะนำให้มีติดดีนะตัวนี้หมดใช้ได้เลยครับผมมือใหม่แนะนำเลยครับผมตัวนี้โหดจริง โอเคผมเดี๋ยวเรามาลอง test กาชาใหม่กันนะ ผมเปิด lucky boost ด้วยอ่ะ เผื่อมันจะเสริมดวงด้วยนะผมคูณ2เดี๋ยวมา test กาชาใหม่กันผมนี่กาชานี้นะ rate ต้อง 4.5% เลยนะผมบวก boost ด้วยใช้ตังค์11,800 บาทนะผม มันเอาคนออก mythic ง่ายๆเลยนะ ครั้งเดียวคนออกเลยนะผมดูกดไปนะหมื่นกว่าบาทปึ๊บ นานี้โฮเด rare กับ epic เฮ้ย rate ตั้ง4%เลยนะเฮ้ย rate หลอกแล้วผมจังหวะนี้ ไม่ออกเลยนะ mythic rate ต้อง 4.5%เยอะมากเลยนะผม ปกติ2%ยังออกง่ายอ่ะ legendary อ่ะออกตั้ง10กว่าตัวนี้ไม่ออกเลย กดทีละครั้งดูว่าผม รอบละ1,200โคตรจุก ออก legendary นะ speaker ปั๊บ หมดเกลี้ยง